เธอผู้นำน้ำเงินขาว เด่นแวววาวงดงามเกียรติกำใจ เธอทุ่มเททั้งใจกาย ความภูมิใจ
มีคนเคยบอกว่าชีวิตมัธยมเป็นชีวิตที่สนุกสุดละ ใครๆเขาก็ว่างั้น มีทั้งแอบชอบ อกหัก สอบตก บางทีก็สอบผ่านเฉย ใช้ชีวิตแบบโคตรสนุก มีทุกรสชาติ แม่ง นึกว่าอยู่ในแกงส้ม เชี่ย ยกเว้นวันนี้แหละ สงสัยสนุกไปหน่อย ก็แรปไปเลยดิครับ โอ้ย พอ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  อ่ะ ต่อไปเลยละกัน เราจะมาเล่าชีวิตคร่าวๆในโรงเรียนให้ฟัง เริ่มแรกเลยนะ ก็ต้องไปนั่งเมาก่อน ต่อให้เพลงชาติขึ้นแล้วอ่ะ ก็ยังนั่งอยู่ ครูอ่ะก็พูดกดดันไปเถอะ แต่ทำไงได้ เรื่องเมามีเยอะกว่านี้ว่ะ step ต่อไปก็ต้องเข้าแถวแบบเด็กเรียนสักหน่อย ใครที่ไม่สอบวันนั้นอ่ะ ก็จะใช้ช่วงเวลานี้อย่างเป็นประโยชน์ ยิ่งสอบเช้าอ่ะไม่ต้องพูดถึงเลย อ่านไปมีเสียงบทสวดกล่อมไปด้วย เพลินเลยดิ อันต่อไปเลยละกัน เป็นช่วงเวลาที่เหมือนการจราจรในกรุงเทพอ่ะ ขึ้นตึกทีเบียดกันเป็นปลากระป๋องโลซ่าเลย บันไดมีลูกศรชี้ขึ้น ก็เดินลง ทางลงก็เป็นทางขึ้น แบบเนี้ยเขาเรียกสอยอสไตล์ หลังฝ่าการจราจรคล่องตัวมาได้อะก็ได้เวลาของสาวโซเชียลตัวจริง มีแอปไหนถ่ายให้หมด Twitter IG Facebook TikTok มาหมดอะเคยเจอไหมเวลาใกล้หมดคาบประโยคเด็ดมาตลอด นักเรียนคะครูขออีก5 นาที พอได้ยินประโยคนี้เท่านั้นแหละ
ก็จะประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวขออีก5 นาทีนะคะนักเรียนแล้วเดี๋ยวเรา
เจอแบบเนี้ย ใครจะอยู่ก็อยู่ ไปก่อนละบาย ได้เวลาของนักชิมตัวจริง แต่จะเป็น food blogger โรงเรียนเนี้ย ต้องอดทนหน่อยนะ วันเนี้ยเราเลือกเป็นร้านป้าบัวทิพย์ยอดฮิตเจ้าเก่า แถวโคตรยาว แต่พอมาคิดๆดูแล้วอ่ะ ก็ใจหายเหมือนกันนะ ทุกช่วงเวลาที่เล่าไปเนี่ย แม่งกำลังจะหายไปแล้วว่ะ ไม่ใช่แค่พวกของกินหรืออะไรที่เล่าไปนะ แต่เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่เรามีความทรงจำอยู่ที่เนี่ย มันกำลังจะหายไป เริ่มไม่อยากให้วันนั้นมาถึงเร็วๆเลย
ลอง ทบทวน ก็หวนคิดถึงเรื่องราวทุกอย่าง ตอนเธออยู่ข้างฉันตรงนี้ หากมอง ย้อนไป คงเหลือเพียงความทรงจำที่ดี ที่ในตอนนี้ไม่มี เธอแล้ว ฉันนั้นเห็นเธอ มันชัดเหลือเกิน อยู่ตรงที่เดิมของเธอตรงนั้น เห็นภาพสองเรา นั่งหัวเราะกัน ตั้งแต่วันนั้นก็เข้าใจ ที่เธอบอกกับฉันว่าอย่าลืมเรื่องเรานั้นเก็บมันไว้ในความทรงจำ เธอย้ำตลอด มา ให้คอยเก็บรักษาเรื่องดีๆที่ผ่านมาวันใดที่เรา ต้องร่ำลา แค่อยากขอ เธอต่อจากนี้ต้องมี น้ำตา อย่าเอ่ยคำลาด้วยความเสียใจ ให้จำแต่เรื่องดีๆ
คงมีฉันที่คอยมองดู การเติบโตของกันและกันอยู่ไกลเพียงความฝันบนดวงดาวในจักรวาลที่ไร้ซึ่งกัน